เอาไปเบิ่งอีกเรื่องหนึ่งใกล้ฮอดเทศกาลตรุษจีนตรุษจีนคือวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง มื้อไหว้เพิ่น
ค่ะ
นะครับยี่สิบเอ็ดนี่ก็ช่วงประมาณวันมื้อเนี่ยจนไปฮอดยี่สิบเอ็ดกับเพิ่นเริ่มไปหาซื้อของ
ค่ะ
นะครับสิ่งที่สำคัญในตรุษจีนแล้วก็บ่งบอกเป็นความเป็นตรุษจีนเนี่ยก็คือชุดสีแดงครับหรือว่าชุดกี่เพ้าชุดเจ้าสัวนะครับเสื้อสีแดงออกมาวางจำหน่ายในราคาเริ่มต้นเพียงชุดละร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับคุณนิชา
ค่ะ
บรรยากาศท่องเที่ยวหรือว่าบรรยากาศพื้นที่ต่างๆในขอนแก่นเนี่ยนะครับก่อนฮอดเทศกาลตรุษจีนในช่วงสัปดาห์นี้เฮ็ดให้ร้านค้าต่างๆนำเสื้อสีแดงครับที่เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลตรุษจีนนี่แหละมาวางจำหน่ายหลากหลายรูปแบบครับเพื่อให้คนขอนแก่นหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในขอนแก่นได้เลือกซื้อว่าสิเป็นเสื้อยืดเสื้อข้อกลมเสื้อข้อวี่พร้อมลายมังกรลายการ์ตูนลายกระต่ายสัญลักษณ์ปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม ที่มีตัวอักษรนะครับแปลเป็นไทยก็คือร่ำรวยนี่แหละนะครับรวมถึงชุดกี่เพ้าชุดเจ้าสัวทั้งของเด็กน้อยผู้ใหญ่ครับเพื่อให้ประชาชนนะครับได้เลือกซื้อ ที่ร้านขอนแก่นบูติกครับตั้งอยู่ที่ริมถนนชวนชื่นตรงข้ามกับโรงเรียนกัลยาณวัฒน์เขตเทศบาลนครขอนแก่นพ่อว่าปีนี้กะ เอาชุดสีแดงมาจำหน่ายตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วล่ะว่าสันว่าแต่จนฮอดมื้อนี้เนี่ยบรรยากาศก็ยังคงเงียบเหงาอยู่เด้คุณนิชา
ค่ะ ผู้สื่อข่าวไปสอบถามกับนายณรงค์ชัยจงจิตเมธเจ้าของร้านขอนแก่นบูติกค่ะ บอกว่าปีนี้คาดว่าสิเงียบเหงาคุณโจอี้เพราะเศรษฐกิจบ่ดีและสถานการณ์กับพึ่งสิเริ่มดีขึ้นจากโควิด
ครับ
สิบเก้า ทั้งร้านกับพยายามประคับประคองให้ผ่านพ้นไปได้ ลูกค้าไปซื้อเสื้อผ้าตรุษจีนมีอยู่แต่ว่าบ่หลายค่ะ
อ
ส่วนใหญ่ก็สิไปซื้อของผู้ใหญ่ขายดีกว่าของเด็กน้อย
ืม
และปีนี้คนใส่ใจหน่อยลง ซื้อเสื้อผ้านี่ก็หน่อยลงคือกัน
ครับ
ราคาขายเสื้อผ้าชุดสีแดงปีนี้เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทไปจนฮอด ห้าร้อย บาทแล้วแต่ลายแล้วแต่เนื้อผ้า
อืม ครับ
เทศกาลตรุษจีนปีนี้บ่คึกคักค่ะยอดขายตกลดลงจากปีที่ผ่านมาแต่ว่ายังเหลือเวลาอีกห้ามื้อลูกค้าที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนก็สิออกไปเลือกซื้อเสื้อผ้าใหม่เพื่อใส่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ครับ
ทั้งร้านก็มีจำหน่ายทั้งแบบของเด็กน้อยผู้ใหญ่ทั้งผู้ชายผู้หญิง
อืม
เน้นคุณภาพราคาก็ถูกเริ่มต้นอย่างที่บอกไปตัวละร้อยนะคะ
ครับ
เพื่อให้ลูกค้าที่ต้องการใส่เสื้อใหม่สีแดงสีมงคลในช่วงตรุษจีนปีนี้สามารถไปจับจ่ายได้นั่นเองนะคะ
อืม เพราะว่าราคากับจังหวะล่ะครับปีหนึ่งเพิ่นสิซื้ออยู่ประมาณเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
นะครับราคาก็บ่ได้ขายแพงร้อยกว่าบาทก็จะเป็นในส่วนของเสื้อยืดแน่
อืม
เสื้อกี่เพ้าหรือว่าจะเป็นชุดเจ้าสัวจังซี่นะครับเนาะ
ค่ะ
ราคาก็บ่แพงเกินนี้ไปหลายดอกนะครับ
ค่ะใกล้สิฮอดช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วเนาะ
อืม